สรพงศ์ชาตรี หลังป่วยหนักเจอปัญหาใหญ่เรื่องค่ารักษาตัว เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ เอก สรพงศ์ชาตรี เป็นนักแสดงชายศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงโดยเริ่มการเป็นนักแสดงตัวประกอบ จนกระทั่งเป็นพระเอกโด่งดังแห่งยุค ปัจจุบันสรพงศ์ชาตรีหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไม่เห็นหน้าจอทางทีวีเลย และแทบไม่ได้ยินข่าวคราวเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งมีข่าวลือออกมาหนาหูว่า สรพงศ์ชาตรี นั้นกำลังป่วยหนักจนทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านคุณพรพรพิมลมั่นฤทัยอัปเดตอาการล่าสุดสรพงศ์ชาตรีโดยได้เผยว่าสรพงศ์ชาตรีป่วยมะเร็งสมองเมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วตนได้เดินทางไปเยี่ยมก็พบว่าทางด้านสรพงศ์ชาตรี นั้นปกติดีไม่ได้ทรุดแต่อย่างใด ส่วนเรื่องที่ไม่บอกใครนั้นอาจจะเพราะว่าไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นห่วงตนเอง ล่าสุดทางด้านบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และไทยเอกพันธ์ได้ออกมาแถลงข่าวอาการป่วยสรพงศ์ชาตรีเอาไว้ว่า เริ่มแรกสรพงศ์ชาตรีป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดเมื่อ 5 ปีที่แล้ว จากนั้นก็ได้มีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจที่ปอดข้างซ้าย และรักษาอาการป่วยมาตามลำดับ จนกระทั่งร่างกายแข็งแรงจากนั้นก็สามารถกลับมาทำงานได้ปกติ จนกระทั่งปีที่แล้วอาการกลับมากำเริบจากทางด้านภรรยาของพี่เอกผมก็ได้ไปเยี่ยมช่วงมีนาคม ซึ่งเมื่อไปถึงพี่เอกก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลง พอถามว่าจำได้ไหมก็ทำหน้างงแต่พอ3 เดือนหลังจากนั้นไปเยี่ยมอีกครั้งถามว่าจำได้ไหมผมบินกลับไทยไงเขาก็จำได้แต่ต้องย้ำนิดนึง ตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เดิมแต่เชื้อกระจายไปบ้างตามร่างกาย แต่เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเข้า ICU ฉุกเฉินเนื่องจากสำลักอาหารซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ยังพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้ว ซึ่งข่าวที่ออกมาว่าเป็นโรคมะเร็งสมองนั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือ เชื้อมะเร็งกระจายจริงแต่ไม่ใช่มะเร็งสมอง และอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ และถ้าหากไม่สำลักอาหารก็รักษาตัวอยู่ที่บ้าน ซึ่งหน้าตาของพี่เอกก็สดใสจากที่เห็น รวมถึงยังได้บอกอีกด้วยว่าพี่เอกเริ่มมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย เนื่องจากต้องจ่ายเงินค่าฉีดยาเข็มละ 180,000 บาท ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อีกด้วย